ชื่อนี้มีแต่คนหล่อเปิด สาม คิมมินกยูหนุ่มหล่อเกาหลีที่คว้าใจแฟนๆชาวไทยไปได้อย่างมากมาย แต่ละคนหล่อเท่คนละสไตล์ จะมีคิมมินกยูคนไหนบ้างนั้นมารับชมกันเลยค่ะ เริ่มที่คนแรก มินกยูเซเว่นทีน ไอดอลหนุ่มแรปเปอร์ประจำวงวัย ยี่สิบแปด ปี หล่อเข้มมีเสน่ห์มากจนสาวๆแห่ติดตามอย่างล้นหลามด้วยภาพลักษณ์เท่ๆ cool ๆยิ่งโชว์บนเวทียิ่งสะกดทุกสายตาได้อย่างมากมาย โดยหนุ่มคิมมินกยูเกิดเมื่อวันที่ หก เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร เข้าวงการหลังเดบิวต์เป็นไอดอลหนึ่งในสมาชิกวงเซเว่นทีน ภายใต้ต้นสังกัด Pledis Entertainment ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ได้รับความนิยมอย่างมากมาย มีความสามารถทั้งแรป ร้องและเต้น ครบเครื่องแบบสุดๆ โดยผลงานปังๆที่ผ่านมาก็เช่น Super Thunder Clap Don't Wanna Cry และอีกมากมายเลยล่ะค่ะ แถมเครื่องหน้าก็ยัง perfect สัดส่วนต่างๆ หูตาจมูกปาก สมกับตำแหน่ง visual ของวงเลยจริงๆ คนที่สอง คิมมินกยู พระเอกหนุ่มชาวเกาหลี วัย สามสิบ ปี ที่คว้าใจสาวๆไปได้ไม่น้อย จากบทบาทของเลขาชาซองฮุน พระรองสุดหล่อที่ดูเหมือนจะเป็นคนเรียบร้อยสุภาพใส่แว่นดูเนิร์ดๆแต่พอถอดแว่นทีแซ่บแบบสุดๆ ในซีรีส์เรื่อง Business Proposal ที่ on air ไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง
Lover, lover, mm. Sexy on the cover.
다시 잊지 못하게 해줄게.
She call me Mister Bombastic.
เล่นเอาหนุ่มมินกยูคนนี้ขึ้นแท่นเป็นนักแสดงสุดฮอตที่สาวๆยอมยกหัวใจให้ โดยเขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เริ่มเข้าวงการและมีผลงานมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม และไม่ใช่ความสามารถด้านการแสดงเท่านั้นที่ครองใจแฟนๆ แต่ความหล่อเหลาของหนุ่มคนนี้ก็เป็นที่พูดถึงเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะลักยิ้มพิมพ์ใจที่เห็นทีก็เป็นต้องละลาย แถมยังสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรอีกด้วย
Memory, electricity, mind if I still.
สำหรับผลงานที่ผ่านมาของเขาก็อย่างเรื่อง Who Are You School สองพันสิบห้า Backstreet Rookie ในปี สองพันยี่สิบ The Heavenly Idol ในปี สองพันยี่สิบสาม และอีกมากมาย ส่วนคนที่สาม คิมมินกิว นักแสดงเกาหลีหนุ่มหล่อวัย ยี่สิบ ปี หนุ่มน้อยที่คว้าใจเหล่าพี่สาวไปได้อย่างล้นหลามกับใบหน้าหล่อฟ้าประทาน และส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ที่ perfect จนถูกยกให้เป็นลูกพระเจ้า
我们做的被老仔，脖子上。
คิมมินกยูเกิดเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม ปี สองพันห้า หลายคนรู้จักเขาจากการแข่งขันในรายการ Survival Produce X หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก่อนที่จะมีผลงานการแสดงตามมาในปี สองพันยี่สิบ กับเรื่อง Backstreet Rookie และผลงานอื่นๆตามมาอีกเรื่อยๆ
If you're done with your ex, move on to the next. If you're done with your ex.
แต่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือบทบาทของชาจินอุก หนุ่มหล่อลึกลับนักเรียนแลกเปลี่ยนจากต่างประเทศในซีรีส์ Beach and Live ภาค สอง กับคาแรคเตอร์ความเป็นหนุ่ม cool boy ที่ตกเหล่าสาวๆได้ทั้งประเทศเลยทีเดียว